เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมา จากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบ่เหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลัง นานสวรรค์ ลอยล่องเรือเสมอสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล หักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำหมุนใสแต่น้ำใจหักคนเล นี่ ละนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแล้วดังสะกิดเตือนใจ รักไกลพี่คงจำได้ ฝั่งมูนาหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว น้อง หักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำหมุนใสแต่น้ำใจหักคนเล นี่ ละนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ รักไกลพี่คงจำได้ ฝั่งมูนาหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลม หนาวพี่คงลืมสาว อุบลแล้วน้อง ขอบพระคุณค่ะ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละเนาะ โอ้ โอ้ ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าเสียแล้ว หอมดอกแค่ยามคำคำเอ ละฟ้าอำคำตะเวนตกคำคอยน้องลอยเลย แม่นวังเวิน แม่นวังเวินโอ้ โอ้ย โอ้ยละนา เอาเราขึ้นมาฟ้อนน้ำกันค่ะ ฟังโค้งว่ายามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแค้นผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหาเหมือนอายเรียกอื่น ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตือนเตือนเล่าบังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงผู้ลอยลอย ลองลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ละพี่ยาลอยลงมาแล้ว อารมณ์หวานๆซอยกัน รำรำก่อนงามงอนมาป้อนกันก่อนรำรำก่อน งามงอนมาป้อนก่อนหน้าลีลาเหมือนดังหงเอินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน อาลำซอยกันเด้อแม่เด้อ รำรำก่อนงามงอนมาป้อนกันก่อนรำรำก่อนงามงอนมาป้อนก่อนนะ ลีลาเหมือนดังหงเอินอีสานลำเพลินอราชอนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอราชอนอ่อนแอน เอาป้อนหวานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องแอมสีผ้าพร้อมกับพี่น้องไปท่องเที่ยวน้ำกันด้วยค่ะ เริ่มสนุกหน้าเวทีได้นะคะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา หลบเงา รับมือใหม่สดเงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต่บอกลาหากเลิกกัน เอาฟอนน้ำกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันไม่ว่า สาวค งเจียมเมื่อนี้คนรักลา หินครึ่งผาเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมร้องทา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าเสียหักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา เยินคอยท่าบังเหี่ยวอีผาสวยขึ้นงามเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันเรายั่วใจนัดน้องไว้มีไม้ของแขนเอิ้นว่าเป็นวันกันเรื่องราคนมาท่าน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลมบ่สมน้องหักแพ้ ตะวันแดงผู้รับวันใหม่ผาแต้มสดใส หมอกไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หากพายได้รู้บ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือเสียแต้มผาเห็นไหมมักหนา ง่ายแต่น้อใจชาย หมดความหมายคือหมอกถึกแสงความหักอ่อนแหงมาลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งเดียวคงกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ล้มหน้าตั้มหัวใจตึงล้มหน้าละตั้มหัวใจตึงหลักความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนเติมใส่กันมีคนกอดกันหลังให้โลกเปิดหูยืนเคียงคู่เซลฟี่วันฉ่ำอายใจดำละช่างดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเออ เด้ เอาไปกันต่อในช่วงนี้ค่ะคิดฮอดจังภูลังกา ขอบพระคุณค่ะ จำได้บ่อายเจอได้บ่อายครั้งหนึ่งได้เราเคยไปท่องได้ทำเทียนภูลังกา เบิ่งหินสามวานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไผโนบอกย้ำคำว่าฮักอีลานาปูเออเล บ่จำบ่เจอจากไหนนะบ่ต้องเสียน นะคะนั่นน้องนกจะก่อสัญญาเธอเธอแถมยังไล่ก่อตลอดปังหินชัดจนคนเลยย้ำห่างเป็นเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่า ลงไปในเมืองบางบดถึงวิ่งลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั่นบ่ ถ้าหากว่าแม่ละอายเป็นอย่างเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสังวานยังอยู่แก่กันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเอาก็สอดจอบมารอว่าเว กา เก็ดหอดบ่อายเก็ดพอบ่อายเมื่อนี้เบิ่งการดังหลายคนไปไหว้ปูนาคา คนสัญญาคิดฮอดจังเอ็นผู้หลังกะจดทูบบอกเสียนนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมันเอ เอาฟอนหวานๆค่ะ หรือว่า ลงไปในเมืองบางบดถึงมิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั่นบ่ ถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นอย่างเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสังวานยังอยู่แก่กันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเงาก็สอดจอบมารอว่าเว กา คิดฮอดบ่อายคิดฮอดบ่อายเมื่อนี้เบิ่งการดังหลายคนไปไหว้ปูนาคา คนสัญญาคิดฮอดจางเวียนโพลังกาจะโทรบอกเสียนนะคะอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมันเอ ไอ้ยามฝันละกะพอแต่เจ้าไอ้ยามฝันละกะพอแต่เจ้ายังเมาแหงเสาบ่สวงแหงเสาบ่สวงเอาเป็นห้องละมันก็ใจดำแท้ดำแท้โอ้ยดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไฟเดียวเขียวบ่ผ่านเจอไปหาของไม่ได้ละเส้นเทียมบ่ขึ้นบ่อายเว้าละนายนะอายเจ้าของนี่ละเขาลืมเขาละยังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง แค่โพลังกา ขอบคุณค่ะ อารมณ์ซาคนหลายใจต่อเลย ขอบพระคุณค่ะ สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเป่าแค่ถึงคนหน้าคน ไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจพอเรามันเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสายอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีและดีคนคอยวิวา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ โทรหาไอายใส่บ่วางจักเถือโทรหาไอายใส่บ่วางจักเถืออดเอาเรืออันทยาเลียนใส่ตัวไอ้คนอู่วางเอาคำไอ้เว้าว่าเขากองห้องเหลืองใส่กองไก่เมืองมาโยนากับดอกสายแล้วบอกเตะตั้งใจว่าหอดละนะออดย้ำละนะแต่ตัวไอ้ายบอกคืนเมื่อวันเซินน้องตึงคำคน ซาว่าไปพ่อหน้าไอ้ายอยู่หน้าเบกเซ เสียงมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาเดเดกอดกันโจเจน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าไรก็บ่ติดเห็นมือเธอปิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกคอยรับสาย ดู ดูที่ดาและสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ดาคือสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเอ็นมันคงใส่ปอกว่าแฟนน้องเปลี่ยนทางสายลมพลางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาว่าอายมีแฟนมาไป บอกน้องผู้คอยอยู่นะให้ลืมอายสาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จนน้องมีน้ำมือตา สัญญาละเก่าของลมสัญญาละเก่าของลมฟังเสียงลมละตึงตึงคนสาอยากให้ไอ้มาเย็นยกไกลไกลเอจากมือใดบ่นอน้องจะรอละเพื่อพ่อนะไอจะอยู่หรือไปก็อย่าได้ยินจากปากไออย่าฟังให้ลมสะได้สาคนหลายใจอยากอายบานสาคนหลายใจเออยากอายเออบานเออ ขอบคุณค่ะเอาคุณแม่กันพ่อมีคุณพ่อกอดกอดหมอนคางไปสักก่อนนะคะเนาะ กอดหมอนข้างเกี่ยวตั้งว่านอนกอดอายสุขใจเลยได้นอนกอดอายทางคืนฝันเห็นหน้า ให้มายิ้มให้ระเรินบ่อยากเตือนก็จังมีความสุขหลาย คือพ่อนาไอ้จ้านอนอีน้องกอดแต่มอนส่วนแขนยอกแขนตายเก็ดอ่อนตอนยามน้องอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายละคือช่างกอดหมอนอยากกอดอายละคือช่างกอดหมอน อาเต้นพร้อมกันค่ะ ป้าป่านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำหอนขันมากอายมือได้แม่เสียวอนวอนเสียงสะลอนโอ้ยโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าละอายอย่าให้ดาดน พอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วนอ ขันมากอายสมใจได้น้องในรอ ทุกคืนนอน้องนี่นอละนอนก็ตะหมอนน้องนี่นอละนอนก็ตะหมอน อ่ะอีกรอบค่ะ ป่านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งหาแรงแรงนอนตะแคงในตามหอนขันมากอายมือได้แม่เสียวอนวอนเสียงสะลอนโอ้ยโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าละอายอย่าให้ดาดนพอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วนอ ขันมากอายสุขใจที่น้องในรอ ทุกคืนนอน้องนี่นอนละนอนกอดตะหมอนน้องนี่นอนละนอนกอดตะหมอน ขอบคุณค่ะ พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ อ่ะอีกสองผลงานเพลงนะคะก่อนจากพ่อแม่พี่น้องไปมือนี้นะคะ กรุณาอย่าเผลอใจค่ะ ดนตรีทุกท่านนะคะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษสุขุมสุขคนเด้อค่ะ อบอุ่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ค่ะมือนี้น้องแอมค่ะ มีของขวัญค่ะคุณแม่เจ้าภาพมีของขวัญมาตอนน้องแอมนะคะเป็น เป็นผ้าไหมแม่นบ่ค่ะคุณแม่ค่ะ โอ้ยดีใจบักคักเลยค่ะได้ของฝากกลับบ้านขั้นสูงอีกแล้วนะคะ
คุณกรณ์คุณชัยด้วยครับคุณกรณ์คุณชัยด้วยครับนานผมผมมาให้การบ้านแล้วมันคุณแม่แม่ทองคูณผู้มีใจบุญเอาเอาสินมีงาม
ขอบพระคุณค่ะ
ๆสินมีงามๆนุ่งให้
สินมีนะคะ โอ้ใส่ให้พอแม่นบ่ค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้นุ่งนุ่งเลยนุ่งเลยนุ่งเลยแล้วสินุ่งให้ลูกไผ่บ้านโคกเพกอ่ะ
โอ้ขอบพระ
แม่ท่าน <laughs> ว่ายังครับ ขอขอให้ประทับใจ ขอให้ประทับใจ
พอไหมคะคุณแม่
นั่น
โอ้ยสวยงามมากค่ะเลย
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรหรอก
น่ารักมากๆเลยนะคะ
แม่ลุงให้ตังหาโอ้ยยาบาดเนี่ยจะมันดีเนาะ มือไม่อีกเด้อแอมเด้อน้องแอมเด้อมือไม่อีกเด้อ อืม <laughs> โอ้ยสั่นแล้วก็สั่นสู่ได้ยายคุณคุณแม่ทองคูณพิมพ์สอนนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของคุณสามารถต้น นะครับ เออกับบ่เป็นหยังดอก คุณแม่ทองคูณต้องมี แพร่ไหมหรือผ้าเข็นผูกอีกทีนึงนะให้โยโอเคโอเคโอเคอ่าโอเค ลูกไส้ลูกไส้หัวหัวแก้วหัวแหวน ต้นกับลูกไส้ละนี่ลูกไส้แท้ๆ